โอเคครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับ One Piece Bounty Run อีกแล้วกับผม King Flow วันนี้จะมาเล่นด่านใหม่นะ นี่ผมเข้ารอไปละ มา เริ่มเกมกันได้เลย ผมเล่นไปหลายตามากแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเอาจริงสักหน่อย อ๋อ แล้วตอนนี้เขามีภาษาไทยเข้ามาด้วย ซึ่ง พวกที่อยากจะเล่นภารกิจแล้วแบบแปลภาษาอังกฤษไม่ออกก็นี่เป็นทางออกที่ดีนะ ผมว่า ตอนนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามานั่นก็คือคอโคไดและเกโคโมเรียร่างมารินฟอร์ส ผมได้ข่าวว่าตัวใหม่ที่จะเข้าต่อจากนั้นคือคุซันร่างออกจากทหารเรือนะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า มา ด่านอีเวนต์ไหนนี่จะเป็นด่าน map ใหม่นะ เป็นด่าน Thriller Bark ส่วนใหญ่ทำไมชอบเล่นเลลี่นะผมสังเกตหลายคนมากเลย เจอหลายตามาก จะเอาสโมเกอร์เล่นไปก่อน ชอบเล่นตัวกากไปก่อน ไม่ใช่กากในเกมนะ กากในหนัง ไม่รู้ว่าเขาดูยังไง แต่ผมดูตามที่ผมเห็น โอ้สโมเกอร์สองคน ดูดมันดูดมัน บางคนก็โชคดีสุ่มได้ พวกเก็กโคโมเดลเขาโคได้นะ เลยเอามาเล่นด่านนี้ได้ พวกที่ สุ่มได้ตัวดีแล้วไม่มีเวลเล่นกับเขาก็นี่เป็นด่านที่ทางออกเลย ผมว่า อีตัวหนวดดำเป็นตัวโกง โกงทั้งในหนังและในเกมเลย มานี่ดิ ตายไปหนึ่ง เก็กโคโมเรียแล้วไงอ่ะ โอ้โหเพโลน่านี่เป็นตัวที่โกงมากเลย มันแบบจะทำห้ามให้เราต่อยห้ามเราใช้ skill โหหลายอย่างมาก เฮ้ยมันขัด skill ผม ไม่ไงตายไปหนึ่ง มีใครอยู่หลังหรือเปล่า อ๋อเพื่อนเราเอง เฮ้ยเหมือนจะมีคนตีกันอยู่ตรงบันได นี่ไงเจอแล้วเพโลน่าร่างอะไรเอ่ย ไม่ไงผมฆ่าได้ เดินมารับเพื่อน เอ้าเฮ้ย อันนี้มาจากไหนเนี่ยเลรี่ นี่ไง อุ้ยโอ้โห ถ้าเลรี่มัน มันไอ้นี่ มันได้ perfect dodge มันจะ ได้ stun ด้วยนะทุกคน ตอนเนี้ย ผมฆ่ามันได้แล้วผมก็จะไปฆ่าเก็กโคมาเรียต่อ อุ้ยโอ้ย skill นี่ผมได้ข่าวว่าแรงมากเลย แต่ถ้าแต่ถ้าไปเล่นด่านในพวกที่ไม่มีการอัพอะไรเลยก็ ก็มันน่าจะกระจอกนะ ไม่แน่ใจ เนาะดึงได้ก่อนเลย โห เอ้า มันกดเคาน์เตอร์อยู่ มันกดทันด้วย skill ผมออกช้าปะ skill ผมออกช้าหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห ช็อตมันตายเลยทุกคน เอาเอายึดอะไร ยึดอะไร ยึด ยึดก็ช้า โอ้โห ผมต้องการเพื่อนช่วยด่วน เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าถ้ามันตีแล้วมันจะช็อตให้ฟรีๆเลย โอ้ แต่ทีมเขานี่สายยึดมหาการ ขอยึดคืนนะให้เพื่อน love สามสิบวิสุดท้าย ผมทดสอบแต่ละตานี่ผมแพ้มาเยอะมากเลย ถึงตาที่ผมจะต้องชนะบ้างแล้ว ดูแหลกๆหน่อยนะทุกคน ขออภัยในด้านนี้ด้วย ผมได้พูดไปหรือยังว่าทำไมสาเหตุที่ผมไม่อัดคลิปเพราะอะไร น่าจะยัง ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่สะดวกแล้วก็ ผมลืมด้วยแหละ แต่ผมจะต้องชนะ โอ้โห หมัดหกราชา เฮ้ย เพื่อน มีคนในลอยหรือเปล่า ไม่มี เออแพ้อย่างเจ็บใจ sorry ไปเพื่อนเลย ไปไปหนวดดำ แพ้นะทุกคนตอนนี้ คลิปแต่ละคลิปนี่ผมว่าผมจะเล่นแค่ตาละสองตาละสอง ครั้งแล้วกัน ตาละสองตา คลิปละสองตา เออ พูดถูกละ ฆ่าไปห้ายึดธงสาม ไว้ว่างๆผมจะหาคลิปที่แบบ โอ้ย เวลาผมทำคลิปแต่ละคลิปนี่ก็จะมีแต่อีเวนต์อีเวนต์เนาะ ผมไม่เคยแบบ หาตาที่จะแบบไปเล่นไปเล่นในนี่ได้เลย ไปเล่น rank ผมว่าจะหาโอกาสไปเล่น rank ให้ดูนะ อ๋อทุกคน แล้วก็ ด่าน Thriller Bark เนี่ย ตัวละครที่อยู่แถวแถวในนั้นน่ะ จะได้ แบบ เนี่ย เห็นวงวงสีม่วงๆไหม มันจะบวกคะแนนขึ้น คะแนนตรงไหน ก็คะแนนตรงเนี้ย ทุกคน มันจะอยู่คะแนนตรงเนี้ย แบบถ้าคะแนนเราเล่นจบตาหนึ่งเราก็จะได้คะแนนปกติใช่ไหม แต่พอใช้ตัวพวกที่มันเพิ่มบูสต์คะแนนไปเรื่อยๆ มันก็จะ แบบบวกคะแนนไปด้วย ก็จะทำให้เราได้ของไวขึ้น ก็ส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช้ ก็แล้วแต่คนนะ แต่ผมอยากเล่นให้มันแบบทุกตัว แต่บางตัวก็ไม่เล่นเพราะว่ามัน จอเกิน <laughs> อ่ะ เปลี่ยนตัวเล่นกันบ้าง ผมเอาสโมเกอร์ร่าง จอกจอก <laughs> ร่างทหารเรือนาวาเอกมาเล่นแล้วกัน เอ้า ผมลืมเล่นตัวนี้เลย ลุยคิวมีฮอป ไปตาท้ายลุยเลย เอ้า โอ้โหนึกว่าผม แต่ลืมไปผม ลงมานี่แล้ว ขอไปในเสียงรบกวนและสิ่งรบกวนทุกสิ่งทุกอย่างขออภัยด้วยครับ มาลุยด่านอีเวนต์กันต่อมันไม่มีวันเปลี่ยนด่านนะเพราะมันเป็นด่านอีเวนต์ กำหนดด่านเลยสโมเกอร์ลงนี่แหละตอนนั้นซิก้ามันยังเล็กอยู่เลยไม่ใหญ่เหมือนตอนนี้เลย เพิ่มเสียงขึ้นหน่อย <laughs> เพื่อให้ได้ประสบการณ์มากขึ้นผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แอคแท็กไป สงสัยคนอื่นยังไม่เข้านะทุกคนมันถึงรออย่างเงี้ย ไปแดดไปก่อนเลย ร่างโลนี่มันแดดไวกว่าร่างต่อยนั่นเองนะทุกคนสโมเกอร์ตอนนี้มีอยู่สามร่างมีร่างนี้ร่างสองปีแล้วก็ร่างสแตมปีสแตมปีน่าจะโหดสุดแล้วนะถ้าให้ผมเดา อืมได้ยินเสียงบวกกันแต่ไกล น่าจะบวกกันตรงนู้นแหละ ไป ผมต้องไปบู๊กับเพื่อนแล้ว มากันธงให้เพื่อนก่อนเพราะผมเป็นสายโลกนี่ไง เรียบร้อยมันเดินมาโดน ฉาหรือเปล่าน้อง อยู่ดีๆก็เดินมาโดนอยู่ดีๆก็เดินมาโดนโอ้ผมเบามากเลย อะไรไนแมนไลแมน ไนแมนไนแมนอุ้ยอุ้ยมัน perfect dodge เอ้านี่ไง perfect dodge เหมือนกัน perfect dodge เหมือนกัน อุ้ยโอ้โหมัน perfect dodge สองรอบ โอ้ยโอ้โหสามลุมหนึ่ง โอ้สี่ลุมสอง มาไม่กลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว มาตรงควัน อุ้ยโดนรอเฉยเลย โอ้ย เอ้าเกมไวมากเลยทุกคนห้าธง โอ้โห กูดเกมไป เอ้า ได้ เอ็ม วี พี แบบงงๆนะ ไลค์เมาโก้ไป ตัวที่ผมกดไลค์ผมไม่ชอบแบบกดไลค์แบบตัวที่โผล่มาในหนังตัวไหนที่โผล่มาหลังๆผมจะชอบกดไลค์ ผมไม่แน่ใจ เอ็ม วี พี เขาไม่น่าจะนับจากธงกับค่าหรอกผมว่าเขาน่าจะนับจากตังค์ตรงเนี้ย ถ้าใครเยอะมันก็ได้ เอ็ม วี พี ดูดิทุกคนมันจะเรียงตังค์กัน ผมว่าน่าใช่ เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับดูกันจนจบ ตอนนี้ก็ เล่นสองตาไปแล้วนะ ตามที่ขอให้ <laughs> ไม่มีใครขอให้แล้วผมพูดผมขอเองเลยแหละ ก็ ใครอยากดูคลิปใหม่ก็ ช่วยกดไลค์นะครับ ผมไม่ขออะไรมากหรอก ผมได้แค่ วิว subscribe ไลค์ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ผมก็แบบ ดีใจแล้ว ขึ้นมาทุกวันทุกวัน แต่ผมก็ไม่ได้เช็คทุกวันหรอกนะ บางวันผมก็ลืมเช็ค เอาก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ไปก่อน วันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน